ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ ทำไมยิ่งกินยิ่งรู้สึกไม่อิ่ม เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โก๊ะเอง ยินดีต้อนรับสู่ธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอนชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่โยมอาจจะเผลอมองข้ามไป แต่กลับซ่อนคำตอบสำคัญของชีวิตไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัว โยมเคยรู้สึกไหม ว่าในแต่ละวันเราต้องกินอาหารอยู่ตลอด กินเพื่อให้อิ่ม กินเพื่อให้มีแรง กินเพื่อสังสรรค์ กินเพื่อความสุข เรามีอาหารมากมายหลายหลาก มีร้านอาหารให้เลือกไม่รู้จบ เราพยายามสรรหาของอร่อยๆมาบำรุงกาย แต่ทำไมบางทียิ่งกิน ยิ่งรู้สึกไม่อิ่ม ทำไมยิ่งกินมากเท่าไหร่ กลับรู้สึกอยากกินอีก ยิ่งได้ลิ้มรสชาติอร่อยเท่าไหร่ กลับรู้สึกว่ายังไม่พอ ยิ่งพยายามกินให้อิ่มท้องเท่าไหร่ กลับรู้สึกขาด ทำไมการกินที่ควรจะนำมาซึ่งความอิ่มเอมใจ กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่เติมเต็ม กับดักของความอยากอาหารเมื่อความสุขไม่ได้อยู่ที่ท้อง โยมลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังพยายามดับไฟด้วยน้ำมัน ยิ่งเทน้ำมันลงไปมากเท่าไหร่ ไฟก็ยิ่งลุกโชนมากขึ้นเท่านั้น เราหวังว่าน้ำมันจะช่วยดับไฟ แต่แท้จริงแล้วมันกลับยิ่งเร่งให้ไฟลุกโหมแรงขึ้น ชีวิตของเราที่ผูกติดอยู่กับอาหารก็เป็นเช่นนั้นโยม เรามักจะติดอยู่ในกับดักของความอยากอาหาร ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องกินอยู่เสมอ ต้องหาของอร่อยๆมาเติมเต็ม หรือต้องชิมทุกอย่างที่ขวางหน้า เรากินเพราะอยากได้ความสุขจากรสชาติ แต่กลับกลายเป็นว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เราเชื่อว่าอาหารช่วยเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่า แต่กลับกลายเป็นว่าเมื่อกินเสร็จแล้ว ความว่างเปล่าก็ยังคงอยู่ เรากินเพื่อเข้าสังคม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม แต่กลับกลายเป็นว่ากินไปโดยไม่รู้ตัว เราเปรียบเทียบความสุขจากการกินของเรากับผู้อื่น และรู้สึกว่าถ้าไม่กินก็ไม่สุข
เมื่อเราเชื่อแบบนั้น เราก็เริ่มยึดติดกับรสชาติ กลิ่น หรือความรู้สึกที่ได้จากอาหาร เราใช้ชีวิตอยู่กับความกระวนกระวายใจ ความหงุดหงิด และความทุกข์ วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่รู้จบ พุทธศาสนาสอนเรื่องตัณหาโยม คือความอยากได้อยากมีอยากเป็น ตัณหานี่แหละ ที่ทำให้เราติดอยู่ในวงจรที่ว่า ยิ่งกิน ยิ่งรู้สึกไม่อิ่ม ยิ่งเรายึดมั่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกไม่พอ และเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้น เพราะความอิ่มที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เรากินมากมาย แต่เกิดขึ้นจากการที่เราเข้าใจและควบคุมใจของเราเอง เมื่อความสุขสงบของเราไปผูกติดอยู่กับการที่ต้องได้กินอาหารอร่อยๆ การที่ต้องได้รับรสชาติที่พึงพอใจ หรือการที่เราต้องทำตามความเคยชิน เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง หรือเมื่อเราไม่สามารถควบคุมได้ ความไม่พอใจและความทุกข์จึงเกิดขึ้นทันที ทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งกิน ยิ่งรู้สึกไม่อิ่ม เส้นทางที่มองไม่เห็น ทำไมยิ่งกิน บางทียิ่งไม่อิ่ม อาตมาอยากชวนโยมมาดูเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้การกินอาหารของเราบางครั้ง กลับนำไปสู่ความรู้สึกไม่เติมเต็มและเป็นทุกข์ 1. ความอยากที่ไม่สิ้นสุด กินเพราะไม่เคยพอ โยม ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังพยายามตักน้ำจากทะเลด้วยถ้วยเล็กๆ เราตักไปเท่าไหร่ น้ำในทะเลก็ไม่เคยพร่องลงไปเลย เรายิ่งพยายามตักมากเท่าไหร่ ถ้วยของเราก็ยังคงเล็กเท่าเดิม ความอยากที่จะได้ลิ้มรสชาติใหม่ๆ หรือได้กินมากขึ้นนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ตัณหา โยม ธรรมชาติของความอยากนั้นไม่เคยพอ ไม่ว่าเราจะได้กินอะไรมามากแค่ไหน ก็ยังอยากได้อีกเรื่อยๆ เราเชื่อว่าเมื่อได้กินสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว เราจะมีความสุขและพอใจ แต่แท้จริงแล้ว ความสุขนั้นอยู่เพียงชั่วคราว เมื่อหมดรสชาติหรืออิ่มท้องชั่วขณะ ความอยากใหม่ก็จะเกิดขึ้นอีก วนเวียนเป็นวัฏจักรทำให้เรารู้สึกว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่พอ ความสุขที่ผูกติดกับการบริโภค สังคมมักจะสอนให้เราเชื่อว่าความสุขนั้นเกิดขึ้นเมื่อเราได้รับหรือบริโภคสิ่งที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยๆ เสื้อผ้าใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งประสบการณ์ เมื่อเราผูกติดความสุขของเราไว้กับการบริโภค เราก็กลายเป็นคนที่ต้องแสวงหาอยู่ตลอดเวลา และเมื่อไม่ได้ตามที่หวัง เราก็รู้สึกเป็นทุกข์ทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีได้
การมองข้ามคุณค่าของการมีสุขภาพที่ดี โยม บางครั้งเรามัวแต่จดจ่ออยู่กับการกินเพื่อความอร่อย หรือเพื่อเติมเต็มความรู้สึกบางอย่าง จนมองข้ามคุณค่าของการกินเพื่อสุขภาพ การเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ การกินในปริมาณที่พอดี การมองข้ามสิ่งเหล่านี้ทำให้เราไม่เคยรู้สึกพอใจในชีวิต และยังคงแสวงหาความสุขจากการกิน โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจ เมื่อเราปล่อยให้ความอยากครอบงำ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังวิ่งไล่ตามเงาของตัวเอง ยิ่งวิ่งเร็วแค่ไหน ก็ยังคงวิ่งไปไม่ถึง และยังคงต้องเผชิญกับความว่างเปล่าอยู่เสมอ
2. การเปรียบเทียบและสังคม กินเพราะกลัวไม่เข้าพวก โยม ลองนึกภาพดูนะ เหมือนเรากำลังอยู่ในงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยอาหารมากมาย เรามีความสุขกับการกินอาหารที่เราชอบอยู่แล้ว แต่เมื่อเรามองไปเห็นคนอื่นที่กำลังชิมอาหารแปลกๆ หรือกินอาหารที่ดูหรูหรากว่า เราก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองพลาดอะไรไป หรือไม่เข้าพวกเสียแล้ว การเปรียบเทียบนี้เองที่ทำให้เราเป็นทุกข์ สังคมที่ส่งเสริมการบริโภคนิยม โยม ในยุคปัจจุบันสังคมเต็มไปด้วยการบริโภคและการเปรียบเทียบ อาหารไม่ได้เป็นเพียงปัจจัยสี่แต่กลายเป็นสัญลักษณ์ของฐานะ ความสำเร็จ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคนที่มีรสนิยมดี เราถูกปลูกฝังให้ต้องชิมอาหารดีๆ ต้องเข้าร้านอาหารแพงๆ ทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าต้องอยากกินอาหารเพื่อให้ทัดเทียมหรือเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เมื่อเราตกอยู่ใต้การเปรียบเทียบ เราก็ไม่เคยรู้สึกพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี และยังคงแสวงหาสิ่งใหม่ๆ มาเติมเต็มความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเราเปรียบเทียบกับคนอื่น เราก็เหมือนกับคนที่กำลังพยายามจะเติมน้ำให้เต็มแก้วที่รั่ว ยิ่งเติมมากเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งไหลออกไป และไม่เคยเต็มเสียที
ขาดสติในปัจจุบันขณะ กินเพราะใจไม่อยู่กับตัว โยม การที่เราจะรู้สึกว่าอิ่มหรือกินได้อย่างคุ้มค่านั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเรากินอะไรไปมากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าเรามีสติอยู่กับสิ่งที่เรากินในปัจจุบันมากแค่ไหน เหมือนกับการที่เรากินข้าว แต่ใจกลับคิดถึงเรื่องงานที่ต้องทำหรือเรื่องที่ต้องไปต่อ ไม่ได้ลิ้มรสชาติของอาหาร ไม่ได้รู้สึกถึงความอิ่มท้อง เราก็ยังคงรู้สึกไม่อิ่มอยู่ดี ใจที่ฟุ้งซ่านไม่สงบ โยม ในแต่ละวัน จิตใจของเรามักจะฟุ้งซ่าน คิดถึงเรื่องราวในอดีต หรือวางแผนถึงเรื่องราวในอนาคตทำให้เราไม่สามารถอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่ เมื่อใจของเราไม่อยู่กับตัว เราก็ไม่สามารถรับรู้ถึงคุณค่าของอาหารที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ ทำให้เรารู้สึกว่ากินไปเท่าไหร่ก็ยังไม่อิ่ม
มองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต โยม ความสุขนั้นเกิดขึ้นได้ในทุกๆวัน ในทุกๆขณะ ไม่ว่าจะเป็นการได้ดื่มน้ำสะอาด การได้หายใจอย่างเต็มปอด การได้เห็นท้องฟ้าที่สวยงาม แต่เมื่อเราขาดสติ เราก็มักจะมองข้ามความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไป และมัวแต่แสวงหาความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าจากภายนอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อเราขาดสติในปัจจุบันขณะ เราก็เหมือนกับคนที่กำลังเดินทางโดยไม่มองแผนที่ ยิ่งเดินทางไกลเท่าไหร่ ก็ยิ่งหลงทาง และไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน เปลี่ยนใจแล้วอาหารจะไม่ครอบงำ โยม เมื่อเราเข้าใจเหตุผลเหล่านี้แล้ว เราจะใช้ชีวิตอย่างไร ให้สามารถรู้สึกอิ่มเอมใจกับการกินแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยอาหารมากมายนี้ล่ะ อาตมาอยากชวนโยมให้เปลี่ยนใจ แล้วอาหารจะไม่ครอบงำ 1. ฝึกเจริญสติในทุกขณะของการกินอาหาร รู้ตัว รู้รส โยม จงฝึกเจริญสติในทุกขณะของการกินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการตัก การเคี้ยว การกลืน จงจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ รับรู้ถึงกลิ่น รสชาติ และความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจ การมีสติจะช่วยให้เรากินอย่างรู้คุณค่า ไม่ใช่กินไปตามความเคยชิน หรือกินไปเพราะความอยากที่ครอบงำ และจะช่วยให้เรารับรู้ถึงความอิ่มที่แท้จริง
2. เข้าใจธรรมชาติของความอยากอาหาร เห็นแจ้งไม่ยึดติด โยม จงฝึกเข้าใจธรรมชาติของความอยากอาหารว่า มันเป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเราเข้าใจว่าความอยากเป็นเพียงอาการหนึ่งของจิต เราก็จะไม่ยึดติดกับมัน ไม่ต้องวิ่งตามมัน และสามารถปล่อยวางความอยากลงได้ เมื่อเราเห็นแจ้งในธรรมชาติของความอยาก เราก็จะเป็นอิสระจากมัน และไม่ถูกมันครอบงำ ไม่ว่าจะเป็นความอยากอาหารหรือความอยากอื่นๆ 3. เลือกกินด้วยปัญญา บำรุงกาย ไม่ตามใจปาก โยม จงฝึกเลือกกินด้วยปัญญา คือการที่เราเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจ กินในปริมาณที่พอดี ไม่ใช่ตามใจปาก หรือตามกระแสสังคม การเลือกกินด้วยปัญญาจะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี มีพลังงานในการดำเนินชีวิต และช่วยปลดปล่อยเราจากการถูกผูกมัดกับความอยากอาหาร
4. ค้นหาความสุขจากภายใน เติมเต็มด้วยปัญญา โยม สุดท้ายนี้คือการที่เราต้องค้นหาความสุขจากภายใน ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งต่างๆ มากมาย หรือการได้บริโภคสิ่งที่เราชอบ แต่อยู่ที่การที่เราเข้าใจชีวิต การที่เราได้พัฒนาจิตใจ การที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีความหมาย เมื่อเราค้นพบความสุขจากภายใน เราก็จะรู้สึกเติมเต็ม และความอยากจะไม่มีอำนาจเหนือใจเราอีกต่อไป ทำให้เราสามารถกินอาหารได้โดยไม่ติด ไม่ทุกข์ และรู้สึกอิ่มเอมอย่างแท้จริง โยม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆนี้ อาตมาอยากชวนโยมทุกท่าน โดยเฉพาะโยมที่กำลังรู้สึกว่า ยิ่งกินยิ่งรู้สึกไม่อิ่ม ได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า ความรู้สึกไม่อิ่มที่โยมกำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ เกิดจากการที่โยมกินเพื่อสนองความอยาก จนลืมที่จะกินเพื่อบำรุงกายและใจอยู่หรือเปล่า และถ้าโยมสามารถเปลี่ยนใจ และกินอาหารด้วยสติและปัญญา โยมคิดว่าชีวิตของโยมจะอิ่มเอมและมีความสุขได้มากแค่ไหน แม้ในวันที่โลกใบนี้ยังคงเต็มไปด้วยอาหารที่หลากหลาย ขอให้โยมทุกท่านจงมีสติในทุกการกระทำ มีปัญญาในการพิจารณาสิ่งต่างๆ และพบความสุขที่แท้จริงจากภายในจิตใจ ขอให้ชีวิตของโยมนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความอยาก แต่เติมเต็มด้วยความพอ ความสุข และความสงบในทุกย่างก้าว เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของธรรมะหลวงพี่โก๊ะสอน ชีวิตไม่ติดกรอบ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านพบความสงบในใจ และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกการกระทำนะโยม